เพ่งดูภายในกาย ที่คนเราว่าสวยว่างามมันสวยงามที่ตรงไหน รวมใจเข้ามาเพียรเพ่งดูภายในนี้ หนังนี่เป็น ใบไม้ใบตอง หรือถุงพลาสติก ห่อหุ้มน้ำเลือดน้ำเหลืองไว้ ไม่ให้มองเห็นสิ่งปฏิกูลโสโครก จงกำหนด <coughs> ถลกหนังของตัวเองออก <coughs> เวลาเขาถลกหนังโคหนังกระบือเขาทำอย่างไร เขาเอามีดหั่น ข้อเท้าต่างๆให้ลอก แล้วก็เอาปลายมีดที่แหลม แหกหนัง ให้ขาดจนถึงเนื้อ แหกทั้งขาหน้าขาหลัง แหกลงไปตามท้อง แล้วทีนี้เขาก็ถลกหนัง เอามีดปาดหนังกับ เนื้อที่มันติดกันออกผังผืดให้มันออกไป เขาทั้งมีดทั้งดึง หนังโคนั้นมันก็หลุดออกจากเนื้อ ปาดตรงไหนมันไม่ออกกับ มีดเขาปาดเข้าไป จนหมดในร่างกายของโคนั้นมันก็ถลกหนังออกได้ เอาหนังไปผึ่งแดดผึ่งลมแห้งเอาไปขายเอาสตางค์ หนังมนุษย์ไม่มีประโยชน์อะไร เนื้อก็กินไม่ได้หนังก็ปูนั่งเหมือนหนังโคไม่ได้ จิต อย่าได้มาหลงหนัง กำหนดในจิตนั้นปาดหนังตัวเองให้ขาดไปอย่างเขาถลกหนังโค ทำในจิต กำหนดในจิต มีดมันก็มีที่จิตปลายแหลมก็มีที่จิตเนี่ย ปาดแล้วก็ถลกหนังตัวเองออกไป ขณะที่ถลกหนังปาดหนังของตัวเองออก ดูไปด้วย จิตโลเลอย่ามันมากังวล เพ่งให้เห็นนะ หนังเป็นอย่างไรเนื้อเป็นอย่างไรผังผืดเป็นอย่างไร เวลามีดปาดเข้าไปนะน้ำเลือดมันไหลไหมมีเลือดไหมในนี้ กำหนดพิจารณาดูหนัง เนื้อ พังผืดถลกออกไปให้หมด หนังที่หุ้มตัวของคนเรานะเอาให้มันออกหมด เมื่อถลกหนังเนื้อออกทั้งหมดละ ดูทีนี้ ดูเนื้อเป็นก้ามกาม น้ำเลือดนั้นมันจะแดง ฉานไปหมด มันสวยงามที่ไหนล่ะ ตัวกูของกูตัวข้าของข้าที่ไหน เลือดตกออกมาเป็นกอง เพราะหนังมันไม่มีแล้ว มองดูเนื้อก็ ไม่น่าดูละมัน ทีนี้ถ้าสมัยอีแรงอีกามีเยอะมันจะมาแย่งกันกินละ หลวงพี่หลวงตาถลกหนังตัวเองแล้วอีแรงอีกามาเห็นมากันน้ำลายมันหยดแล้วมันอยากกิน ก็ช่วยกันจิกกิน จิกกินเนื้อมนุษย์ มันสวยไหมงามไหมน่ารักใคร่พอใจไหม อีแรงอีกามันจะมาจิกกินจนหมดจนเสิ้ง หรือไม่อย่างนั้นก็ <coughs> แมลงวัน แมลงวันเขียวแมลงวันต่างๆมันจะมาตอมกินน้ำเลือดนะ นอกจากแมลงวันมันมาโดดมากินน้ำเลือดนี่แล้ว มันจะไข่หนอนเข้าไป แมลงวันมันจะไข่ รังไอ้ลูกมันใส่เนื้อหนังใส่เนื้อ หนอนนั่นก็จะใส่เข้าไปใน เนื้อนั้น กินเนื้อมนุษย์นี่เป็นอาหารของหนอน ยิ่งเน่ายิ่งเปื่อยเท่าไรหนอนมันชอบ ธรรมดาแมงวันวันน่ะมันชอบของเน่า มันไม่ชอบของหอม แมงพึ่งโพมันชอบของหอมแมลงวันมันชอบของเน่า ของเหม็น อีแร้งอีกามันก็ชอบของเน่าของเหม็น มาเห็นเนื้อมนุษย์ที่เราถลกหนังมันก็ เป็นของวิเศษแล้ว เน่าทลายมันเรียกว่านั่นแหละดีปลาล่า เหมือนปลาล่ามนุษย์กินปลา ส่วนใดยังสดก็มาแกงกินต้มกินลาบกินก้อยกิน ถ้าส่วนใดมันเน่าก็ไปทำปลาร้า เอาเกลือใส่เข้าไป เพราะว่าปลาร้าอร่อย เวลาหนอน มากินเนื้อกิน <coughs> ร่างกายของคน มันก็ว่าอร่อยดี ถ้ามันเน่ากว่านี้ซ้ำอร่อยเป็นปลาร้า พวกหนอนพวก ได้กินเนื้อแล้วมันก็ใหญ่เร็วขึ้นมาเป็นตัว ตัวใหญ่เท่านิ้วมือ ใส่ กินไปตามร่างกาย อีแร้งอีกาก็แย่งกันกิน สุนัขป่าสุนัขบ้านก็แย่งกันกิน นั่นแหละเมื่อถลกหนังออกมันดีตรงไหนล่ะ ยิ่งล่วงวันล่วงคืนไปหลายๆวัน เมื่อถลกหนังออกแล้ว กลิ่นมันจะออกมาเข้าจมูกล่ะถ้าคนที่ไม่ตายไปใกล้เขา เหม็น ไม่น่าดูเบือนหน้าหนี กำหนดดูร่างกาย มังสังเนื้อมังสะเนื้อ เมื่อถลกหนังออกแล้วมันดีงามที่ไหน เอาไปให้ใครใครจะเอา หามไปทิ้งไว้หน้ากุฏิหน้าบ้านคนเขาก็ว่าไม่ได้ผีตาย เป็นของไม่ดี เขาไม่ให้ทิ้งหรอก นี่แหละจิตที่มาอาศัยอยู่ใน รูปขันธ์อันนี้ ให้กำหนดพิจารณาโดยวิธีการต่างๆ เป็นบทเรียนบทศึกษา ให้จิตรู้ ให้จิตเห็น เดี๋ยวนี้จิตมันไม่รู้ไม่เห็นนะโลเลโลเลอยู่ทางนอก ไม่สงบตั้งมั่นอยู่ภายใน ให้ถลกหนังตัวเองให้ออก ถ้าถลกหนังไม่ออกมันก็ หลงผิดอยู่นั่นแหละ เนื้อเนื้อเนี่ยมันเปื่อยเน่าออกไปเป็นยังไง เนื้อและเอ็นเปื่อยเน่าออกไปแล้วกระดูกก็จะหลุดออกเป็นท่อนๆ ไม่มีเนื้อมีเอ็นยึดเหนี่ยวแล้วกระดูกก็หลุดออก กะโหลกศีรษะมันจะตกไปทางหนึ่ง กระดูกคางมันจะตกไปข้างหนึ่งกระดูกคอมันจะหลุดออกไป กระดูกสันหลัง กระดูกเง่าแขนกระดูกแขน กระดูกนิ้วมือ มันจะหลุดออกไป มันอยู่ไม่ได้ เพราะเนื้อก็หมดไปเอ็นก็หมดไปกระดูกมันอยู่ได้ที่ไหน จะมานั่งเป็นโครงกระดูกอย่างนี้อยู่ไม่ได้ จะต้องหลุดจะต้องตกลงไปสู่พื้นแผ่นดิน กระดูกข้างกระดูกบั้นเอวกระดูกตะโพกเกงเกกระดูกขา กระดูกแข้งกระดูกเข่ากระดูกเท้ากระดูกนิ้วเท้า มันจะหลุด ลงไปหมด ถ้ามีสุนัขมีหมามามันก็จะคาบไปคนละ ท่อนกระดูกสองกระดูก ไปกัดกินกระดูกแห้ง ของคนเราด้วย เมื่อกระดูกนี้กระจัดกระจายไปในที่ต่างๆแล้ว มันสวยที่ไหนงามที่ไหน ทำไมจิตจึงมาหลง หัตถิกังกระดูกสามร้อยท่อน จิตไม่กำหนดจิตไม่ภาวนาไม่เพียรเพ่งดูให้ดี จึงได้เกิดความหลงรักหลงชัง เกลียดชังคนโน้นรักคนนี้ เพราะไม่เห็นเนื้อหนังมังสังกองกระดูกของตัวเอง ดูเดี๋ยวนี้กำหนดเดี๋ยวนี้พิจารณาเดี๋ยวนี้ให้เข้าใจแจ่มแจ้ง นั่งเฝ้านอนเฝ้ากองกระดูกอยู่ไม่ดู ตับไตไส้พุงอาหารใหม่อาหารเก่า ได้กินลำไส้หมูซ้ำดีใจ กินลำไส้ของตัวเองดูสิ ในท้องในไส้ของเรามันก็เหมือนกับเครื่องในของ ของหมูนั่นแหละ กินลำไส้ของตัวเอง เอามาต้มกิน มีแต่กินลำไส้ของหมูไม่รู้สึกตัว กำหนดพิจารณาดู ลำไส้ใหญ่ตั้งแต่ปากคอลงไป ถึงกระเพาะอาหารใหม่ลงไปสู่อาหารเก่า ถ่ายออกมาเป็นอะไร สวยสดงดงามไหมเวลาถ่ายออกมา กลิ่นหอมเหมือนดอกกุหลาบไหม หรือกลิ่นเหม็น กำหนดพิจารณาดู มามัวแต่ห่มผ้าให้มันอยู่เนี่ย ไม่พิจารณา ไม่ถลกหนังตัวเอง ไม่ปาดเนื้อออกไป ดูกองกระดูกดูตับไตไส้พุง ดูน้ำเลือดน้ำเหลืองดูน้ำมันข้น ดูธาตุน้ำ ดูธาตุดิน อะไรเขาเรียกว่าธาตุดิน ดินมันเป็นยังไง น้ำเลือดน้ำเหลือง น้ำมูดน้ำ ต่างๆอยู่ที่ไหน ธาตุดินเป็นอย่างไรธาตุน้ำเป็นอย่างไรธาตุไฟเป็นอย่างไรธาตุลมเป็นอย่างไร รวมจิตใจให้ตั้งมั่น ดูกายคตากรรมฐานของตัวเอง ไปดูกายคนอื่นไม่มีประโยชน์ ดูลมหายใจเข้าออก ดูน้ำเลือดเป็นอย่างไร ภายในกายมันมีมากน้อยเท่าไหร่มีกี่ลิตร ดูธาตุน้ำในกายมันมีกี่ลิตร ธาตุไฟ ธาตุลม มันธาตุทั้งสี่ดินน้ำไฟลมจิตอย่าได้มาหลงยึดหลงถือเอา กำหนดเพ่งดูกองกระดูก เพ่งดูน้ำเลือดน้ำเหลือง กำหนดดู เนื้อเอ็น เยื่อในกระดูก ดูให้เห็นกำหนดให้ได้ กินข้าวให้มันทุกวันทำไมไม่ดู ห่มผ้ากันหนาวให้มันทุกวันทำไมไม่พิจารณา ตัวเราของเราที่ไหน <coughs> อะไรเป็นเราอะไรเป็นของเรา เนื้อเอ็นกระดูกตับไตไส้พุงเขาว่าเป็นของเราไหม เขาว่าสวยว่างามไหม ทำไมจิตอวิชชาตัณหาจึงได้มาลุ่มหลงมัวเมาอยู่ในภพนี้ชาตินี้ และลุ่มหลงมัวเมามากี่ภพกี่ชาติแล้ว ยังจะลุ่มหลงมัวเมาต่อไปข้างหน้าอีกร้อยชาติพันชาติหรือ เริ่มกำหนดภาวนาไว้มันเห็นแจ้งด้วยปัญญาอันชอบ ไม่ใช่ปัญญาโลกีปัญญาโลกุตตระ ปัญญารู้แจ้งเห็นจริง ว่ากายคตา อาการสามสิบสองทั้งหมด ไม่ใช่เป็นของสวยของงาม มันยังจะมายึดมั่นถือมั่น ว่าตัวเราของเราอยู่หรือ ตัวเราที่ไหนของเราที่ไหน กระดูกมันว่าเป็นตัวเราไหม เอ็นมันว่าเป็นตัวเราไหม เยื่อในกระดูกมันว่าเป็นของเราไหม เพียรเพ่งดูให้มันเห็นแจ้งด้วยสติปัญญา จิตให้ตั้งมั่น ไปมัวขี้เศร้าเหงานอนอยู่ได้เลย รวมจิตรวมใจเข้ามาเพ่งเพ่งให้มันเห็น ถลกหนังให้ออก ปาดเนื้อออกไป ปาดเอ็นออกไป กระดูกมันอยู่ได้ไหม มันก็หลุด เวลามันเน่าเป็นยังไง กลิ่นมันหอมไหม กินเนื้อสัตว์นะวันอร่อยอร่อย ปิ้งกินต้มกินแกงกิน แกงเนื้อตัวเองกินลองดูสิ มันอร่อยแค่ไหน นี่แหละเจ้าอวิชชาความไม่รู้ ไม่รู้ไม่ภาวนาไม่พิจารณา ปล่อยให้จิตอวิชชาตัณหามันเป็นใหญ่เป็นโตอยู่ พิจารณาไม่ได้ กลัวตาย หนีไปไหนมันไม่ตาย เกิดมามีตัวตนอย่างนี้แล้ว <coughs> ลองหลบหนีมันพ้นตายได้ไหม ไปอยู่ใต้น้ำใต้ทะเลมันไม่ตายเลย ตาย ปลาอยู่ในน้ำในทะเลสัตว์น้ำมันก็ตายในน้ำ สัตว์บกมันก็ตายอยู่บนบก มนุษย์มันก็ตายอยู่บ้านเรือนของตัวเองอะไร ตายแล้วมันเปื่อยเน่าผุพังไหม เมื่อเพ่งเล็งให้เห็นแจ้งด้วยสติปัญญา อันชอบธรรมแล้ว จิตราคะตัณหามันจะได้ถอนออกไป ความเห็นผิดว่าสวยว่างามมันจะได้หายไป ความเห็นที่ถูกต้องตามทำนองของธรรมคือตามความจริงมันจะปรากฏขึ้นมา ว่าธาตุแท้ของแท้มันต้องเป็นไปอย่างนั้น จิตมันจะมายึด เนื้อหนังมังสังแค่นี้ได้หรือ เขาตายกันทั้งโลกเราจะไม่ตายมีมาแต่ที่ไหน ตายแล้วก็เปื่อยเน่าผุพังเหม็นสาบเหม็นคาว มันจะมีกลิ่นหอมขึ้นมานั้นไม่มี มันนั่งเฝ้านอนเฝ้ากองกระดูกอยู่ นั่งเฝ้านอนเฝ้ากองเนื้อกองเอ็นอยู่ไม่พิจารณา สติความระลึกได้มันไปอยู่ที่ไหน สมาธิจิตตั้งมั่นมันไปอยู่ที่ไหน ปัญญาความรู้ความฉลาดสามารถอ่านหานมันไปอยู่ที่ไหน ไปหลบเมฆหลบฝนอยู่ที่ไหน ทำไมไม่ลุกขึ้นพิจารณากำหนดให้มันเห็นแจ้ง อุบายพิจารณากายคตาสมาธิกรรมสมาธินี้กัน กายคตานี้มีวิธีมากมายหลายอย่าง ต้องกำหนดพิจารณา ยึดว่าตัวกูของกูตัวข้าของข้าข้าหนาวข้าร้อน ใครเป็นผู้มาหลงยึดถืออยู่นี่ จิตอวิชชาจิตตัณหาจิตขี้เกียจภาวนา
คือว่าในโลกนี้มันไม่มีอะไรเที่ยงแท้แน่นอนยั่งยืนเป็นอยู่อย่างนี้ตลอดไป ผู้ปฏิบัติภาวนาอย่าได้ประมาท ประมาทพลาดพลั้งไม่ได้ จงมีสติทุกเวลา จงมีสมาธิทุกเวลา จงมีปัญญารอบรู้ในกองสังขารทุกเวลา จงให้รู้ด้วยญาณทัศนะด้วยญาณอันวิเศษ ไม่ให้มีสิ่งเจือปน ในจิตใจอันนั้น จิตใจก็จะสบาย หลุดออกพ้นออก เครื่องผูกพันธนาการต่างๆก็ไม่มี ฉะนั้นเมื่อว่าเราท่านทั้งหลายพากันได้สดับรับฟังแล้ว ก็ให้ตั้งใจประพฤติตามปฏิบัติตามก็จะมีแต่ความสุขความเจริญ ในทางพุทธศาสนาดังแสดงมาก็สมควรด้วยกาลเวลาเอวังก็มีด้วยประกาศฉนี สัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพโลโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขีทีฆายุโกภวะอภิวาทนาสีริสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังภาลัง